จริงทุกคนก็มาเจอกันที่บ้านนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นต้นคลิปแล้วให้ดูแบบ เอช ดี มากๆเลย <coughs> ขออภัยในเสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเห็ดทุกคนได้เยอะเหมือนกันนะ บีเก็บไปอ่ะรวมๆสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะให้ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าคลิปแบบบีตัดออกนิดเดียวจริงๆนะคะ ช่วงที่แบบว่าอาจจะแบบว่ามีอ่ากล้องมันแกว่งบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะอืม แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ คือรีบเก็บนะแล้วก็มีช่วงที่บีแบบว่าอ่าปิดกล้องแล้วก็รีบเก็บด้วยเพราะว่ายุงเยอะมากเยอะมากๆทุกคน คือบีใส่กางเกงใช่ไหมแล้วไอ้ที่คลุมอ่า ตอนนี้คือมึนมากเลยทุกคนเชื่อไหมว่าบีมึนมากเลย รู้สึกว่านอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่อ่ะเออ เรียงลำดับคำพูดยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เออจะบอกว่าใส่กางเกงสีดำไป แต่ว่าคือเราก็มีที่ตะข่ายคลุมใช่ไหมแต่คือมันไม่ได้คลุมถึงกางเกงไงทุกคน มันก็กัดช่วงกางเกงแล้วก็แบบกัดช่วงหน้าอะไรประมาณนี้เออก็เลยรีบเก็บเนาะก็อย่างที่เห็นกันเลยนะคะ ตอนนี้ข้างๆบีก็จะมี อันนี้มันเป็นแบบว่า คล้ายๆแบบยาลดไข้ที่เราต้องชงกับน้ำร้อนนะทุกคนเมื่อเช้าบีก็กินไปหนึ่งนะคะแล้วก็ข้างๆอีกแก้วหนึ่งก็จะมี ติ้งอันนี้คือแก้วโมมินน่ารักมาก อืม กาแฟนะคะ กาแฟขอโชว์ได้ไหมหลายคนสั่งไปนะคะนี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้อืมอันนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งแบบว่าซื้อครั้งเดียวใช้ยันยันลูกยันหลานอะ จริงๆอืม โอเค เดี๋ยวเราจะมาตัดเห็ดกันนะคะแล้วก็จะเมาท์มอยเนาะ ก็มีน้องๆถามมาว่าเออ เห็ดอะ นี่เนาะ เห็ดผึ้งหวานนะคะเมื่อไหร่จะออกเออเดี๋ยวจะมาตอบคำถามเรื่องเห็ดเห็ดเนี่ยแหละเห็ดผึ้งหวานเมื่อไหร่จะออกนะคะเห็ดผึ้งหวานเนี่ย ต้องรออีกสัก ประมาณเดือน ถ้าแบบมันอาจจะแบบออกดอกสองดอก อะไรเงี้ยอาจจะโผล่มาก่อนเพื่อนอะไรเงี้ยก็สิ้นเดือนมิถุนายนนะคะแต่ว่าให้เยอะๆเลยเนี่ยก็เป็นเดือนสิงหานะคะสิงหาคมเนาะอืม นั่นนะคะแล้วก็ช่วงสิงหาจริงๆแล้วอ่ะจะเป็นอะไรที่แบบเห็ดทุกเห็ดออกหมดเลยเนาะยกเว้นเห็ดอ่า อะไรอะซุปปิโล เห็ดอะไรนะ เห็ดดำเห็ดดำเออเห็ดดำใช่ไหมไม่ได้เก็บเห็ดนานลืม นี่ทุกคน ดูขาเขาค่ะ ไอ้ที่บีเหลือไว้ในในป่าก็ขาประมาณเนี้ยแต่เราคิดว่ารอให้มันแบบดอกประมาณนี้ก่อนทุกคนดอกใหญ่นะเนี่ย อืมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นน้องๆหน่อยที่บ้านพักร้อนบีนะคะนี่ ปีนี้เชื่อเลยว่าเห็ดต้องออกเยอะแน่ๆเพราะว่าน้ำเพียงพอมากๆเลยนะคะน้ำเพียงพอมากแล้วก็อย่างที่บีบอกไปในคลิป ที่ไปเก็บเนี่ยบอกว่า อืม ฝนมันจะตกเออวันนี้ที่บีไปเก็บเนี่ยยี่สิบแปดองศาทุกคนยี่สิบแปดองศานะคะช่วงนี้ที่ฟินแลนด์แบบฟินมากเลย ยี่สิบแปดองศาเป็นไปได้ไง แล้วก็ร้อนยาวนานงงเลย ร้อนยาวนาน เนาะเวลากลืนน้ำลายอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนหูแบบ มันแตกๆอะมัน เมื่อเช้าเนี่ยบีคุยกับพี่ติ๊กอะไม่มีเสียงเลยนะไม่มีเสียงเลยทุกคนติ๊กถามว่าบีจะไปบ้านพักร้อนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เออ นั่นนะคะก็กินยาแล้วคราวนี้เรานอนอยู่ข้างในบ้านนะพักประมาณช่วงบ่ายสองเออ โอ้ยทำไมแดดมันดีจังคิดถึงป่าจ้าไม่ไหวแล้ว คือมันต้องลุกมันต้องเดินบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวบีทำเสร็จบีก็ไปตัดหญ้านี่ข้างหลังบ้านยาวเฟ้ยเลย ยังไม่ได้ตัดเลยอาทิตย์หนึ่งอ่ะอืมหลังจากที่ไปเที่ยวมานะคะ ยาวเฟ้ยเลยนั่นแหละก็เห็ดผึ้งหวานนะคะจะออกสิงหาคมอืม แล้วก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวรอฝนฝนอาทิตย์เนี้ยตกปุ๊บเสาร์อาทิตย์ หน้าที่จะมาถึงวันนี้วันอะไรเออเสาร์อาทิตย์หน้าที่จะมาถึงเนี่ยเดี๋ยวเห็ดขมก็จะออกนะคะเห็ดขมมาเดี๋ยวบีจะไปเก็บเหมือนเดิม แล้วก็คิดว่าไอไอตัวเนี้ยด้วยอ่ะเห็ดผึ้งเอยเห็ดเห็ดเหลืองเนี่ย ครั้งนี้นะคะบีบีจะลองชิมดูถ้าพี่ติ๊กทำซอสแบบซอสกินกับพวกสเต็กพวกไก่กับปลาอะไรประมาณนี้บีจะลองชิมดูเพราะตอนนี้มี holiday อยู่เนาะ ถ้าแบบว่าเกิดปวดท้องอะไรเงี้ยอืมก็จะแบบว่า จะได้ไม่ต้องห่วงว่าเออพรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่คือปวดทีก็ สี่ห้าวันนะอืมนั่นแหละมีคนถามอยู่นะคะว่าเออเห็นบีไม่ปวดท้องในช่วงนี้ก็ยังว่าที่บีบอกไปว่าบี พยายามที่จะไม่กิน สิ่งที่หมอเขาห้ามนะคะเออ พยายามแบบไม่กินเลยอะทุกคนแม้กระทั่งแบบเอาง่ายๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาคนทำ ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเขาจะใส่หอมหัวใหญ่อะทุกคนเออแม้กระทั่งน้ำหอมหัวใหญ่อะเออนั่นอะบีก็ไม่กินมันก็เลยไม่ปวดเพราะมีครั้งหนึ่งที่บีกินแบบ ไม่มันไม่ใช่หอมหัวใหญ่โดยตรงพี่ติ๊กเอาต้มทั้งหัวแล้วก็ กินเฉพาะน้ำมันโอ้โหนั่นนะเกือบตายก็เลยโอ้ ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเห็ดเดี๋ยวจะลองดูแต่คือแบบไม่ได้ไม่ได้แบบว่ากินเยอะอะไรเงี้ยก็ลองแบบนิดเดียวพออะไรเงี้ยแล้วก็เออค่อยดูว่าเออมันโอเคไหมอะไรเงี้ย แล้วก็เห็ดนี่นะคะหลายคนก็ กินได้หลายคนก็กินไม่ได้นะคะเป็นแบบว่าหมายหมายถึงว่า มีเห็ดบางตัวบางคนกินได้บางคนก็กินไม่ได้ก็ก็แพ้ก็มีแต่ว่าเห็ดเหลืองเนี่ยบียังไม่ไม่เคยเห็นว่าเออมีใครแพ้นะคะยกเว้นว่าคนที่แพ้เห็ดจริงๆแล้วกินไม่ได้อันนั้นน่ะเออ นั่นแหละ เนาะ มันก็ยังเหลืออีกเยอะทุกคนมันกำลังออกมันกำลังออกจริงๆเราก็จะฟินยาวๆเราก็จะฟินยาวๆ ที่รอให้นี่มัน อืม อืมพอมันลงคอแล้วมันก็โล่งโล่งดีเนาะ น้ำมูกไหลแบบ ยืนยืนอยู่ทุกคนไหลเหมือนน้ำออกมาเลยเมื่อวานเนี้ยโอ้โหเมื่อวานนี้หนักมากเลย เนี่ยเวลาเวลากลืนน้ำลายอ่ะเจ็บแบบเจ็บคอบีอธิบายไม่ถูกว่ามันเจ็บขนาดไหนคือเจ็บเจ็บมาก บีเป็น ก่อนที่เครื่องจะถึงฟินแลนด์นะคะ อยู่บนอากาศอะอยู่บนเครื่องบินนะเออบีบอกพี่ติ๊กว่าเอ้ยเธอทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกแบบเจ็บเจ็บคอ อากาศมันเปลี่ยนแหละ เจ็บเจ็บคออยู่บนเครื่องก่อนถึงฟินแลนด์เออตลกมากเลยแล้วก็กลับมาถึงบ้านปุ๊บโอ้โหน้ำมูกไหลแบบขณะที่รอพี่ติ๊กอยู่ที่สถานีรถไฟเนาะพี่ติ๊กมาเอารถนะคะ เออไปจอดรถไว้ที่บ้านเก่าแล้วก็ไปเอารถช่วงนั้นอะพอดีว่ามีคนเดินออกมาดูดบุหรี่แล้วเบียร์แพ้กลิ่นบุหรี่ทุกคน คือแพ้หนักเลยนะคือแพ้บุหรี่คือแบบแพ้กลิ่นบุหรี่แบบหนักมากแล้วบีก็ปวดหัวเอาเริ่มปวดหัวมาแล้ว แล้วก็น้ำมูกไหลเนี่ยถ้าสมมติว่าบีได้กลิ่นบุหรี่อ่ะ บีจะปวดหัวคือทุกคน บีก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะคือแบบดิดนิ้วอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามคือปวดหัวเลยน้ำมูกไหลเลยแล้วก็จามเออหนักจริงๆนะ นั่นน่ะถึงว่าเออตอนแรกพี่ติ๊กเขาดูดบุหรี่ใช่ไหมตอนที่เราแบบเริ่มคบกันอะไรเงี้ยนั่นแหละก็ถามนางบอกว่าเธอดูดบุหรี่หรือเปล่า เขานางก็บอกว่าดูดอะไรเงี้ยบีก็บอกว่าเออเธอถ้าเธอดูดบุหรี่ฉันก็ไม่ขอคบ เออไม่ขอคบพี่ติ๊กติ๊กบอกว่าฉันเลิกได้เออเลิกจริงคือเลิกเลยอะทุกคน ก็ดูดอะไรนะนิโคตินเหรออืมนั่นแหละ แล้วก็เลิกแล้วก็เลิกเลย เลิกปุ๊บก็อ้วนขึ้นมาอ้วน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  นั่นแหละนั่นแหละทุกคนมันก็เป็นจากตรงนั้นมาเนาะ จากเมื่อวานมา อยู่ที่ไอซ์แลนด์นะไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลยมีแต่พี่ติ๊กเป็น อย่างว่าแบบพี่ฉันรู้สึกเย็นเนี่ยสองวันก่อนที่จะมาที่ฟินแลนด์เนี่ยติ๊กบอกคือเสียงหายเหมือนกันเหมือนเป็นเหมือนกันเลย แต่ว่าพี่ติ๊กพออีกวันรุ่งขึ้นมาเอ้าดีขึ้นเอ้า โอ้ฉันขอบคุณมากเลยนะที่บอกว่าฉันไม่เป็นไรเลยเออนางก็บอกเออบี้ตอนนี้เสียงฉันดีขึ้นเออใช่วันวันหรือสองวันเนี่ยแค่นั้นเองพี่ติ๊กอะอืมแล้วก็กลับมาที่บ้านเนี้ยเสียงอาจจะหายนิดนึงอะไรเงี้ยแต่คือวันวันที่เป็นวันแรกอะไอ ไอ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 ตรวจโควิดไม่มีจ้ะไม่มีเออแต่คือแบบเป็นแบบไม่สบายอะเออ ไม่สบายแบบเป็นที่อากาศอะไรเงี้ย นั่นแหละ แต่นางก็ไม่กินยาไม่กินเลยนะมันก็หายเอง หายเองดื่มเบียร์ หาย เออนั่นแหละ นั่นนะคะ ก็ตอนนี้ก็รอรอเก็บเห็ดตอนนี้ช่วงนี้ holiday นะคะก็พักผ่อนเนาะ ก่อนที่จะกลับไปลุยงาน มีคนถามอยู่ พี่บีเมื่อไหร่จะเล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟัง เพราะเราก็ห่อเหี่ยวไงช่วง holiday ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรออารมณ์แบบว่า ไปเล่าที่บ้านพักร้อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ตอนเย็นแล้วเดี๋ยวบีพอบีเล่าปุ๊บไงบีเป็นคนแบบคือเก็บอะ คิดอะอืมเดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับ พอถึงไงเราก็ต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ไปอีกครึ่งปี นั่นแหละเราก็เลยแบบ เนาะเอออะเราจะไม่พูดเราจะพูดถึงเฉพาะเรื่องเห็ดนะอ่ะต่อมาก็เป็นเรื่องผลไม้ ตอนนี้ปีนี้นะคะสตรอเบอรี่เอ้ยไม่ใช่บลูเบอรี่บลูเบอรี่ทุกคน เยอะมากป่าที่บีไปเก็บเห็ดเนี่ยปกติแล้วอ่ะมันไม่มีบลูเบอรี่เลยนะทุกคนอาจจะมีแบบไม่กี่ลูกอะไรเงี้ยที่แบบเป็นรูรัวแล้วไม่กี่ลูกแต่ปีนี้อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ โอ้โหอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยไปเก็บที่ป่านี้กี่ปีแล้ววะเออไม่เคยเห็นบลูเบอรี่เลยอะเพิ่งจะครั้งเนี่ยทุกคนครั้งแรกนะเนี่ยที่แบบโอ้โหเต็มรวง แต่ว่ามันยังไม่หวานอย่างที่บีบอกไปต้องรอให้แบบมันหวานก่อนหวานหวานฉ่ำๆค่อยเก็บให้ลูกค้าเหมือนกับที่เรากินไงกินกับโยเกิร์ตอะไรเงี้ยเราก็อยากกินอร่อยๆใช่ไหม บีก็บอกลูกค้าไปบอกว่าเออเธอรอนะ ถ้ารีบก็ไปซื้อที่ตลาดได้เลยตลาดกลางแจ้งตลาดโล่งตอนเช้าอ่ะเขาจะมีขายบอกไม่เป็นไรบีรอรอโอเคถ้ารอก็รอนะอย่างเงี้ย คนหนึ่งก็สั่งสองถังอีกคนหนึ่งก็สั่งแปดแล้วก็สองถังสองถังสี่ถังสองถังอะไรประมาณเนี้ยอืม แต่ไม่มีใครสั่งถังเดียวเลยอืม ถังนึงก็ห้าสิบยูโรนะคะพี่ขายเนาะถังนึงห้าสิบยูโรบีไม่รู้ว่าเขาขึ้นหรือยังนะคนอื่นนะ แต่ห้าสิบยูโรก็กำลังพอดีแหละแล้วเราแต่มันงานหนักนะทุกคนงานหนักนะ เออ อืม นั่นเนี่ยคือเราไปเก็บก่อนจะได้ห้าสิบยูโรถังนึงอะหนักนะไปเก็บมาแล้วก็มาทำความสะอาด ถ้าวันไหนที่แบบอากาศแห้งๆแบบนี้ทำความสะอาดง่ายแต่ถ้าวันไหนที่เปียกโอ้โหทุกคนเออแม่เจ้ากว่าจะได้แต่ละถังกว่าจะได้ห้าสิบยูโร เออนั่นแหละ ก็ ถามว่าเอ้าทำไม holiday ไม่พักผ่อนคะก็พักผ่อนแล้วไงคะแล้วก็เข้าป่าคือมันความจรรโลงใจอย่างที่บอกไว้ตลอดนะว่าเข้าป่าทีไรก็มีความสุขมีความสุขด้วยอ่ะได้ตังค์ด้วย ได้กินบลูเบอรี่สดๆจากป่าด้วยอย่างเงี้ย บีว่าคนไทยอ่ะหลายคน สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะที่อยู่ที่ฟินแลนด์อ่ะเนี่ย ช่วง holiday ก็จะชอบเนี่ยเข้าป่าเก็บเห็ดคือมันจรรโลงใจอ่ะทุกคนอืม บางคนบอกอุ้ยทำไมมาดามไปเก็บบลูเบอร์รี่ขายไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ให้ให้ให้ ลบความคิดอะไรแบบนี้ออกไปอืมเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นแบบไม่สบายเดินไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็เออเข้าป่าด้วย เก็บเก็บเห็ดเก็บ อะไรแบบนี้ก็ขายได้อืมเราก็ไม่ต้องไปเสียภาษีด้วยอันเนี้ยเก็บบลูเบอร์รี่ก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะก็คือแบบ เออได้ตังค์ด้วยสบายใจด้วยแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็เหนื่อยหน่อยแค่เนี้ยเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละประมาณนั้น แล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือเราไม่ได้แบบทำแบบให้มันหนัก แบบโหมหนักโหมหนักเออใช่ไหมคำนี้ แบบทำหนักเกินแรงอ่ะเอออะไรประมาณนี้ทุกคนไม่ไม่ทำแบบนั้นนะคะ อย่างบีอย่างเงี้ยบี ก่อนจะไปทำงานแบบสองสามวันอย่างเงี้ยคือบีก็หยุดเลย หยุดพักก่อนที่จะไปทำงาน ก็คือไม่ไม่เคยสักครั้งนะอยู่ที่ฟินแลนด์สิบสามปีเนี่ยเวลาบีไปเก็บบลูเบอร์รี่เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็แบบโอ๊ยไม่มีแรงทำงานทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะนั่นแหละ เราอยากจะทำอะไรแบบนี้เราก็ห้ามทำให้งานหลักเราเสียเขาจะได้ไม่ว่าอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะเขาก็เป็นนายจ้างเนาะ เขาจ้างเราแล้วเขาก็อยากได้งานที่แบบดีๆ อะไรเงี้ย พอ เราเป็นลูกจ้างเนี้ยเราก็อยากจะทำงานให้ดีๆจะได้ไม่มีใครว่าอะไรประมาณนี้เออนั่นแหละ ก็ ทั้งสองฝ่าย ก็ดีไปอะไรอย่างนี้ นั่นแหละโอ้ทุกคนยังเหลือเยอะอยู่เลยนะเนี่ย กี่นาทีเนี่ยสิบสามสิบสี่นาทีแล้วจ้า เดี๋ยวพี่ติ๊กกลับมาจะว่าไงเนี่ยพี่ติ๊กเอา ผลไม้ไปบ้านแม่ย่านะคะเมื่อเช้าพี่ไป ร้านขายยาเนาะ ก็ไปซื้อที่ตรวจโควิดมาสองชุดนะคะ สองชุด ในหนึ่งชุดน่ะมันจะมีแค่หนึ่งอันเนาะ ก็ซื้อมาสองอัน ก็เลยแวะไปซื้อ ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่สองพันไปซื้อมาหวานพอกันแล้วก็ซื้อถั่วหวานมาหนึ่งแค่หนึ่งลิตรพอเพราะว่า ถั่วหวานอ่ะอย่าอย่าไปซื้อเยอะทีเดียวทุกคนเพราะว่าถ้าไม่กินหมดต่อวันน่ะ อ่ะวันที่สองอ่ะก็ยังหวานอยู่แต่พอวันที่เข้าวันที่สามนี่จะไม่หวานแล้วนะถั่วหวานเอาจริง เขาถึงบอกไงว่าถ้ากินไม่หมดอ่ะให้รีบปิดปากถุงแล้วก็เข้าตู้เย็นอืมเท่าทิ้งไว้ข้างนอกเนี้ยถั่ว แค่วันเดียวทุกคนมันจะเปลี่ยนเป็นกลายเป็นไม่หวานเลยงงไหมล่ะ <laughs> นั่นนะคะนั่นแหละแล้วก็ไปซื้อถั่วหวานแล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่เออมาหนึ่งก็คือห้ายูโรเมื่อเช้าหมดไปยี่สิบยูโร ซื้อแค่ผลไม้เนี่ย ก็เดี๋ยวบีจะพาไปเก็บนะคะไม่ต้องห่วง สนุกแน่นอนอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อู้นี่ทุกคนไอ้แบบรากแบบเนี้ยจริงๆแล้วแบบเนี้ยไม่ควรจะเอามาควรจะทิ้งที่ป่าแต่ว่าบีคิดว่าบีจะเอาไปทิ้งที่บ้านพักร้อนรากมันนะ เวลาเราไปทิ้งเนี้ยมันก็เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นแบบ เพราะว่าทำไมบีถึงรู้ เพราะว่าข้างๆกับไอ้กองฟืนที่บ้านพักร้อนน่ะ บีเอาไปทิ้ง ตัดทีไรก็เอาไปทิ้งตัดทีไรก็เอาไปทิ้งแล้วที่บีทิ้งให้ทุกคนดูนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นมันเกิดเยอะเออเพราะมันไม่เคยมีมาก่อนไงทุกคนมันแห้งไงอืมพอบีไปทิ้งทุกปีทุกปีทุกปีแต่บีไม่ได้รดน้ำนะมันต้องเป็นน้ำจากธรรมชาตินะคะแบบเนี้ย นั่นแหละก็ มันก็เกิดตรงนั้น เชื่อไหมว่ามีตอนแรกที่เก็บเห็ดอะเริ่มเก็บเห็ดอะแล้วแล้วอ่าตรงที่ลุงที่เกษียณอะข้างๆบ้านบีอะเขามาดูใช่ไหมเออบีเมื่อไหร่จะเก็บอะไรเงี้ยบีก็บอกเออรอก่อนมันยังเล็กอยู่มันยังแห้งอยู่อะไรเงี้ยแล้วมีหลายคนบอกว่าเออพี่บีทำไมไม่เอาแบบ น้ำไปลดอะไรเงี้ย เชื่อไหมว่าบีเอาไปลดนะแต่คือเราน้ำจาก น้ำจากทะเลสาบซึ่งมัน ผ่าน กรองกรองมาแล้วทุกคนเออก็เอาเอาเนี่ยใส่ยางระยาไปชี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 มันก็ไม่โตมันต้องเป็นน้ำจากธรรมชาติเลยทุกคนน้ำฝนนะเออฝนตกเงี้ย เออเห็นไหมนางกินน้ำบริสุทธิ์ ออกมาเลยสวยเห็นไหมขาใหญ่เบ้อเร่อ นั่นแหละ อ่ะทุกคนนั่นแหละคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะมาทักทายเนาะมาทักทาย อ่ะหลังจากที่กลับมาจากไอซ์แลนด์ไปเที่ยวมาก่อนเนี่ยรีบเข้าป่าเก็บเห็ดเออจะบอกว่า ฮามากเลยตอนที่บีอ่าถึงไอซ์แลนด์ใช่ไหมเครื่องมันกำลังจะลงจอดนะเครื่องมันกำลังจะลงจอดแล้วคราวนี้บีก็มอง เฮ้ยทำไมไม่มีป่าเลยวะคือแบบมันเป็นแบบมอสอะทุกคนโขดหินซึ่งหินนะมันแตกมาจากลาวาใช่ไหมมันก็จะเป็นโขดหินแล้วสะสมกันนานๆอะไรเงี้ยมันก็เกิดเป็นมอสที่อยู่ข้างบนหินแล้วคราวนี้พี่ก็เอ้า แสดงว่าประเทศนี้คือเราคิดเลยไงคือคนเก็บเห็ดนะ ประเทศนี้แสดงว่าไม่มีเห็ดแน่ๆหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าใครที่อยู่ไอซ์แลนด์ช่วยคอมเมนต์มาคุยกับบีหน่อยนะคะว่ามีเห็ดนะเออบีก็คิดไปโอ้ไม่มีเห็ดนะจะทำยังไงอะไรเงี้ยอืมแล้วคราวนี้พอกลับมาที่ฟินแลนด์เครื่องจะลงจอดปุ๊บบีก็ถ่ายรูปไว้ <laughs> ถ่ายรูปไว้คือจะลงมาถึงฟินแลนด์เนี่ยทุกคนมีแต่ป่ามองไปไหนโอ้โหทำไมฟินแลนด์ป่ามันเยอะขนาดนี้ ป่ากับ ทะเลสาบนะคะเยอะมากที่ฟินแลนด์น่ะอืมแล้วคราวนี้ก็เลยบอกตัวเองบอกว่าเนี่ยนะถ้าสมมติว่าบีเข้าป่า บีเข้าป่าป่าไหนแล้วเกิดหลงไม่เป็นไรให้เดินตรงไปเรื่อยๆคือป่ามันจะมีประมาณนี้ใช่ไหมเออให้เดินตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ทะลุเองเออทุกคนมันทะลุเองน้อยมากเลยที่จะแบบว่าป่าแล้วก็ติดกับอ่าชายเขาเรียกว่าอะไร ชาย ชายทะเลสาบอะไรประมาณเนี้ยเออมันก็มันก็จะเป็นป่าเป็นป่าเป็นป่าไปอะไรเงี้ยอันนี้คือในเฉพาะ ที่ตอนที่ เครื่องบินน่ะมันจะลงจอดนะเออบีมองอ๋อป่ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยเราคิดไปไงแล้วเผื่อเราเผื่อเราหลงไงเผื่อเราหลงไม่เป็นไรโอเคค่ะแค่เดินทะลุป่าไปเดี๋ยวมันก็จะไปเจอบ้านคนเดี๋ยวมันก็จะไปเจอถนนอะไรคือเราคิดไปก่อนไงเออนะเผื่อเราหลงสักวันนึง แต่จริงๆก็แบบว่าไปเก็บที่ป่าเดิมมาแหละก็ไม่ได้แบบว่าไปป่าไหนไกลๆเนาะอืมโอเคถ้างั้นในคลิปนี้นะคะบีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะก็อันนี้คือทำความสะอาดเสร็จแล้วกะจะให้พี่สาวพี่ติ๊กด้วยครึ่งหนึ่งอันนี้ยังเหลือเยอะอยู่เลยทุกคนดู มันเห็นไม่หมดเลยเนาะอืมกะจะให้พี่สาวพี่ติ๊กด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ติ๊กทำซอส ซอสเห็ดนะคะซอสครีมเห็ดนะแบบสไตล์ฝรั่งฝรั่งเขานั่นแหละ เออที่เขาอยากได้เพราะว่านี้เป็นเห็ดใหม่ของปีสองพันยี่สิบสองนะจ๊ะก็ประมาณนี้เลยโอเคถ้างั้นขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะกินยาก่อนนะคะแล้วก็ดื่มกาแฟจ้ะสองแก้วเมื่อเช้าก็แบบนี้เลย โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวรอให้เห็ดเหลืองโตก่อนแล้วเราไปมันกันจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันนะจ๊ะบ๊ายบายโอ้ยเสียง